หมูยอเห็ดเผาะก่อนส่งหลายคนว่าย่านส่งไปแล้วจะเสีย พามาเบิ่งห้องเย็น อุณหภูมิติดลบ ยี่สิบ องศา เดี๋ยวเปิดห้องเย็นให้ดูเลยวันนี้ ที่นี่ที่แรก แล้วดูน้ำแข็งเกาะป้าด น้ำแข็งพี่น้องว่าต้องย่านเสียเด้อ ไปขอมาสิพาเบิง เบิงที่ละไอทวนทวนนี่คือห้องเก็บหมูยอก่อนเดี๋ยวเขาจะส่งอันนี้คือหมูยอเห็ดเผาะมีแค่นี้แล้วนะมีซัมนี่ผู้ใดจะสั่งให้เฝ้าสั่งนะครับผมมีแค่นี้หมดแล้วหมดเลยก่อนส่งเราจะแช่ฟิตแข็งให้อย่างดีถุงสีส้มๆคือถุงเก็บความเย็นนะครับผมจะรักษาอุณหภูมิเห็ดเผาะให้เย็นตลอดเวลาถึงลูกค้าจะไม่เสียจัดโปรอยู่นะหมูยอเห็ดเผาะแบบนี้ซื้อสองแท่งขนาดไซส์สองร้อยห้าสิบกรัมอีกหนึ่งแท่งน้ำยำอีกหนึ่งขวดสามร้อยห้าสิบบาทใครจะสั่งรีบเลยนะครับผมจำนวนจำกัดมีแค่นี้ครับผม มีแค่นี้ใครสั่งไม่ทันรออีกทีคือปีหน้าแล้วไม่ต้องกลัวเสียด้วยแล้วดูอุณหภูมิแข็งโป๊ก คนขายกะสิแข็งแล้วตอนนี้ <laughs> หนาวแห้งเปล่าสั่งเด้อผู้ใดจะสั่งนะครับผมย้ำอีกรอบหนึ่งหมูยอเห็ดเผาะซื้อสองแท่งอีกหนึ่งแท่งน้ำยำอีกหนึ่งขวดสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีมีปลายทางคือเก่าครับผมบริการถึงที่ครับ รอรับที่หน้าบ้านได้เลย